สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มาเล่าถึงสิ่งที่โบ๊ทเห็นดีกว่า เวลาเราอยู่ที่ไทยเนี่ย ปกติแล้วโบ๊ทก็จะอยู่ในกรุงเทพนะคะ คนที่เขาไปกินอาหารกันในร้านอาหารหรือที่ต่างๆ แต่ที่บ้านโบ๊ทนี่ก็เป็นนะ จะใช้ช้อนส้อมนะคะ มาพูดถึงอาหารฝรั่งกันดีกว่า พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ โดนัท <laughs> นะขนมโดนัทของฝรั่ง เดี๋ยวนี้ก็จะมีครัวซอง แล้วก็อะไรอีกล่ะ ที่ ไก่อะไก่ที่อะไร ที่เวลาโบ๊ทอยู่ที่ไทยเนี่ย โบ๊ทจะชอบนะ ใช้มือจับจ้ะ ใช้มือจับอาหารกินเลย แล้วคนรอบๆตัวโบ๊ทเนี่ย โต๊ะข้างๆ เขาก็ใช้ช้อนไง ใช้ช้อนส้อม โบ๊ทอะก็นึกว่าโอ้โห ฉันเป็นคนไม่มีมารยาทหรือเปล่า แต่ฉันถนัดแบบนี้ไง คราวนี้นี่พอโบ๊ทมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนะ ใช่เลยคุณ ฝรั่งอ่ะเขาไม่ได้ใช้ช้อนส้อมในการตักอาหารทุกสิ่งไง แล้วฝรั่งเนี่ยเขาใช้ช้อนส้อมคู่กันไม่เป็น เขาจะใช้ส้อมกับมีด เวลาเขากินพิซซ่า เขากินแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เขากินไก่นะ ไก่เนี่ยยังใช้ส้อมกับมีดนะ แต่พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ครัวซองและขนมปังใดๆ เขาใช้มือจ้ะเขาใช้มือนะคะ คราวนี้ปอก็ดูวิดีโอท่องเที่ยวของคนไทย คนไทยเราเนี่ยจะไปกินร้าน coffee shop <laughs> ไปตามร้านกาแฟต่างๆเขาก็จะมีขนมเค้ก มีครัวซอง มีแฮมเบอร์เกอร์ มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เขาก็จะใช้ช้อนส้อมปอก็เลยมานึกว่าคนไทยเนี่ยมีมารยาทนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลฟังได้คือ คนไทยกลัวมือเปื้อน ก็ไม่อยากที่จะใช้มือจับให้เลอะ เป็นจุดที่โป๊แค่มองถึงความแตกต่างเฉยๆนะ ฝรั่งถ้าคนคิดว่าฝรั่งเนี่ยมีอารยธรรม <laughs> ใช้คำอารยธรรม และยังใช้มือกินปอนึกไปถึง วิดีโอหนึ่งที่มีผู้หญิงสาวคนประเทศอังกฤษอ่ะเขามาสอนวิธีการใช้ช้อนส้อมอ่ะแล้วคนไทยบางคนก็ไปคอมเมนต์นะ ว่าไม่ใช่แล้วว่ามันใช้วิธีผิดใช้ช้อนส้อมกินข้าวเหนียวหรือกินอะไรสักอย่างไม่รู้โป๊จำไม่ได้แล้ว ดูแล้วก็ในส่วนตัวโป๊นะ ก็เอ็นดูนางเหมือนกันนะ ก็นางไม่รู้ไง แต่คนไทยเราก็จะพูดถึงวิธีของเรานะ ก็แล้วแต่นะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็รู้สึกตัวเอง โดยส่วนตัวตัวเองอะตัวเองมีความสุข happy มากในการใช้มือจ้ะใช้มือ <laughs> แต่อยู่ไทยหรืออยู่ที่อเมริกาเวลากินข้าวกินอาหารเนี่ยโปก็ใช้ช้อนส้อมปกตินะ แต่ถ้าเป็นขนมปังเป็นแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> เป็นโดนัท เป็นไก่ <laughs> โปใช้มือจะใช้มือ แล้วคุณล่ะ ที่มีประสบการณ์อยู่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศยังไงกันบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกให้โบรู้กันนิดนึงนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs>